มีคนอาภัพอยู่พวกหนึ่งไม่ถึงกับเป็นคนชั่วช้าสาระเลว แต่เป็นคนที่คนช่วยกันเยาะเย้ย เขาเรียกว่าคนคึเป็นที่รู้กันว่าใครลงได้เป็นคนคึแล้วแย่ ทางอื่นไม่แย่แต่แย่ทางสังคม จะไปขอรักกะใคร เขาก็ไม่อยากรักด้วย จะไปขอเล่นกะใคร เขาก็ไม่อยากเล่นด้วย จะได้อีกทีก็ต้องคึต่อคึด้วยกัน ยังพอมีหวัง นอกนั้นแล้วลำบาก อย่าว่าแต่จะไปรักไปเล่นวัวกับเขาเลย เพียงแต่จะคุยกับเขา เขาก็ไม่อยากคุยด้วย จะนั่งรถไปกับเขาก็ไม่อยากให้นั่งด้วย ขั้นที่สุดแน่แต่จะยิ้มกับเขา เขาก็ไม่อยากยิ้มตอบ ซึ่งแม้ว่าถึงเขาจะยิ้มก็ไม่ทำให้เขาเสียอัดเสียตังอะไร ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะว่าเรามันคือขั้นต่างคนต่างไม่ชอบคือข้าพเจ้าก็เลยต้องเขียนเรื่องคือมาเสนอท่านผู้อ่านลองดู เพราะปัญหาเรื่องความคือมีคนคิดกันต่างๆ คือคิดโทษกันนุ่งหนังว่าสิ่งโน่นสิ่งนี้มาทำให้คนคือทั้งความคิดคือทั้งความคิดไม่คือปนเปกันไปหมดแต่เรื่องอื่นจะไม่พูดจะพูดแค่เดียวที่ว่าธรรมะได้ทำให้คนคือจริงหรือไม่ที่จะพูดก็ไม่ต้องเขียนใหม่ยกเอาความบางตอนจากคำบรรยายพุทธศาสตร์ของข้าพเจ้ามาเสนอท่านผู้อ่านทีเดียวมีข้อแข็งใจของบางคนอีกอย่างหนึ่งคือคิดว่าธรรมะทำให้ผู้ปฏิบัติกลายเป็นคนคือเป็นคนเสียหรืออย่างน้อยก็ลดสง่าราศีความโก้เก๋ของตนลงไปคิดอย่างนี้แล้วเลยไม่อยากเข้าใกล้ธรรมะข้อนี้เท็จจริงประการใดน่าจะคิดกันด้วยเหตุผลนี่ก็จะใช้ทิฏฐิมานะเป็นเครื่องขอดค้อนกันซึ่งความจริงคนที่ไม่เข้าใกล้ธรรมะเพราะกลัวธรรมะทำให้ตัวเสียนั้นนับว่าเป็นความคิดห่วงใยที่น่าเห็นใจเป็นเคียงของความรักตัวนั่นเองถ้าให้ข้าพเจ้าตัดสินข้าพเจ้าก็คิดว่าคนไม่เกี่ยวข้องกับธรรมะเพราะกลัวธรรมะทำให้ตัวเสียนั่นยังมีกว่าคนที่ทำดีสนิทกับธรรมะแล้วสุดเอาธรรมะลงมาลบหลู่เหยียบย่ำให้เสียหายไปกับตนเป็นไหนๆเสียแต่ตัวแล้วยังไม่พอกะซากเอาธรรมะมาเสียด้วยผลอะไร ที่ว่าธรรมะทำให้เสียนั่นประเด็นสำคัญก็เห็นว่าธรรมะทำให้ผู้ปฏิบัติเป็นคนคือตามที่เข้าใจกันที่ว่าคนคือคือก็คือคนล่าสมัยไม่ทันสมัยน่าจะซักฟอกดูว่าธรรมะทำอะไรของคนให้ล่าสมัยพูดถึงเรื่องสมัยเสียก่อนคำว่าสมัยก็คือกาลเวลานั่นเองที่ว่าล่าสมัยก็คือไม่ทันเวลาเวลาล่วงเลยไปมากแล้วใครไม่มุ่งไม่หมุนไปตามเวลาถือว่าคนนั่นล่าสมัยที่นี่ขอให้นึกถึงข้อเท็จจริงว่าสิ่งที่เกี่ยวข้องกับชีวิตของเรามีอยู่สองประเภทคือกกาลิกะสิ่งที่ติดกับเวลาข อากาลิกาสิ่งที่ไม่ติดกับเวลากาลิกาสิ่งที่ติดกับเวลาได้แก่วัตถุของโลกทั้งสิ้นเช่นโต๊ะเก้าอี้เตียงตู้บ้านต้นไม้และทุกสิ่งทุกอย่างรวมทั้งร่างกายของเราด้วยสิ่งใดเป็นวัตถุธาตุของโลกสิ่งนั้นก็ติดอยู่กับเวลาพูดกันย่อๆว่ากาลิกะที่นี่ยังมีอีกอย่างหนึ่งเรียกว่าอากาลิกะคือไม่ติดกับกาลเวลาเป็นตัวของตัวเองอยู่อย่างนั้นได้แก่หลักธรรมะต่างๆเป็นความดีที่คงตัวเช่นความกตัญญูกตเวทีความเพียรความซื่อตรงความอดทนและอื่นๆที่เป็นหลักธรรมะสิ่งที่สองคือกาลิกะกับอกาลิกะนี่มีความเป็นไปต่างกันสิ่งที่เป็นกาลิกะขึ้นอยู่กับกาลเวลาคือติดกับเวลาเมื่อกาลเวลาผ่านเลยไปสิ่งนั้นก็แปรผันไปตามเวลาด้วยไม่ต้องอื่นไกลดูตัวเรานี่ย้อนหลังไปเมื่อหลายหลายปีก่อนโน้นผิวพรรณเนี่ยหนังเราก็ไม่เหมือนกับเนี่ยเดี๋ยวนี้ต่อไปภายหน้าอีกสิบปียี่สิบปีก็จะเปลี่ยนไปอีกทั้งนี้เพราะมันเป็นอายิลิกะคือติดอยู่กับเวลาส่วนหลักธรรมะทั้งหลายไม่เปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลาเพราะไม่ได้ติดกับเวลาเช่นความกตัญญูกตเวทีเมื่อหลายพันปีก่อนคนก็ว่าดีมาเดี๋ยวนี้คนทั้งหลายก็ยังยอมรับว่ากตัญญูกตเวทีดีและยังคาดการให้ด้วยว่ากี่ร้อยกี่พันปีข้างหน้าโน้นคนก็จะคงนิยมกตัญญูกตเวทีอยู่เหมือนกันข้อนี้ที่ให้เห็นว่าธรรมะไม่เป็นของ เสื่อมความนิยม เหตุนั้นธรรมะจึงไม่ใช่ของล้าสมัย ข้าพเจ้าใคร่ย้ำอีกว่า คำว่าสมัยแปลว่า เวลา สมัย กาลเวลา ยุค คำพวกนี้มีความหมายเหมือนกัน ของที่จะทันสมัยหรือล้าสมัย มีแต่สิ่งที่เป็นกายิกะคือที่ติดกับกาลเวลาเท่านั้น ส่วนสิ่งที่เป็นอกาลิกะไม่ติดกับกาลเวลาย่อมไม่รู้จักทันสมัยหรือล้าสมัย